โดนกูแน่มึงโดนกูแน่
โอ้ ออกมานี้ก็ผิดคนแล้วไม่ใช่แม่แต่ว่าอีกคนนึง
มึงกูไปให้นะ
เฮ้ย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 
เฮ้ยกูเหยียบไฟมานะ
เฮ้ยอย่าอย่าอย่า
ไม่เหยียบเหรอ
อย่าอย่าอย่า
แต่กูอยากให้มันเหลือคนเดียวดิ
โอ้ยไม่ได้ไม่ได้มันไม่เนียน
โอเค
มึงจะเอามึงก็ต้องเอาให้มันเนียนหน่อย
เนี่ยแบบกูเนี่ยเนียนมาก
บล็อกขาพ่องแน่ซัด
เชี่ยกูขอตอบหน่อยได้ป่ะ
ต้องเป็นเหี้ยอะไรไอ้สัตว์
เฮ้ยไม่ต้องเปล่าไม่ต้องบอกไม่ต้องตอบ
ไม่เอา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 อย่าคุยกับมันอย่าคุยกับมัน
เป็นเหี้ยอะไรเขียว
เราใช้การกระทำในการคุย
เออเอ้ยไอ้บูมเดี๋ยวไอ้โม่เล่นด้วย
ใช่เหรอ
เออเอาลิงก์ Discord มัน
ไอ้โมก็อยู่ไม่เหรอวะดินเนี้ย
มันอยู่ในดีๆอยู่แล้ว
เออว่ะ
มึงปากดีเลยกูไอ้
ดีๆพาไม่ดาเต็มไปหมดอะ
เอาแล้วมึงทำไมไอ้ฟ้าไอ้เหี้ยมึงมาด้วยกันแล้วมึงเลือนเนี่ยคิดว่ากูมาคนเดียวแล้วกูกลัวมึงเนี่ยซัด
เอ้ายี่มันมาคนเดียวเห
เตะแม่งด้วย
ไอ้เหี้ยคนไทยเหมือนกันนะไอ้ควาย
รอไอ้เอา
ไม่ไม่ไม่มันเพื่อนการเชื่อกูมันปั่นไอ้เหี้ยเชื่อกู
กูก็ว่างั้นอะ
มันปั่นเว้ย
แต่ไม่ใช่ปัญหาเว้ย อยากไปตีบอลป่ะ
คือมึงสองคนคิดว่ามึงจะมาสู้กับกูสามคนได้เหรอไม่มีทาง
อาจารย์เอ๋
เป็นไปไม่ได้
อาจารย์เอ๋อยู่ที่ตัวหนึ่งนะ
เป็นไปไม่ได้ <laughs> กูบอกเลย ไอ้บอลไปสืบดีมาด้วยกันไหมวะ
มาด้วยกันกูว่ามาด้วยกัน
คือมันปิดไว้เว้ย
กูปิดได้ปะกูอยากปิดบ้างวะแต่มันจะได้ไม่รู้ว่ากูมากับมึง
เอาอีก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  เฟสติวัลเว้ยจะเข้าบีแสดงจุดให้รู้
เฮียคือมันปิดไว้มันดูไม่ได้อะ สัตว์ ไม่ต้องแอดเพื่อนมันถึงจะขึ้นเว้ย
บูมไปตายโง่บูมไปตายโง่ อย่างนี้ไม่เนียนอย่างนี้ไม่เนียนมึงต้องยิงแบบยิงไม่โดนอ่ะ
เออมันต้องยิงเอออะ อันนี้มันจะรู้ว่ามึงโยนเว้ย
เออต้อง ให้แบบแกล้งทำมันเป็นว่ามึงเล่นสุดฝีมือแต่มึงกากอ่ะ
ได้
เออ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 
โดนด่าแน่มันจะด่ามึงแน่ <laughs> กูว่า
ไม่ต้องห่วงกูชอบกูชอบ
มึงก็อย่างงี้ไอ้เหี้ยถ้าโยนมัน ไม่พูดด้วย
ไอ้เหี้ยมึงเห็นชื่อ stream มันปะมึงเห็นชื่อ stream ที่มันเปลี่ยนปะ มันก๊อปลิงก์โปรไฟล์
อะไรวะ
stream มันเว้ยไอ้บูม
อันไหน
มันก๊อปลิงก์โปรไฟล์ stream อะเลขโปรไฟล์
อ๋อ
stream อะ76561ก็อะไรนั่นอะ โปรไฟล์ stream มึงเลยเว้ย
แล้วไงวะ
ไม่แล้วไง
เออก็ไปแล้วไงอ่ะ
นั่นแหละดิ
เลือกก็ไปมันทำให้ มึงชนะเกมนี้ได้เหรอ
ไม่มีทาง
ทำยังไง
ดีเลยเยี่ยปอมาเล่นมาดีเลยถ้างั้นเราเล่นสองคนเราจะลำบาก ถือว่า timing ดีมากไอ้ปอม แล้วไม่ได้เจอคนไทยอย่างนี้มานานละ
ก็ไปเอาก๊อกไปฆ่าตัวตายไป
กูจะเอาก๊อกน้ำเข้าไปฆ่ามันอะ
จะกอกกับมึงอะ
เงียบดิมึงเงียบดิมึง
พูดไม่ออกไอ้ห่า
จะมาปากดีเหรอ
รักเชี่ยอะไรฟ้าไอ้ควยมึงคนไทยด้วยกันหรือเปล่า แน่นอนแต่มึงอะไม่น่าใช่คนไทยอะน่าจะพม่าแค่พูดภาษาไทยเป็น
แล้วแบบล่ะ
เราเป็นอีอะไรอ่ะ
มึงว่ามันเหงาวะ
มาด้วยกันไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยชอบชอบชอบ คนอย่างนี้กูชอบอ่ะอยู่ให้มันอยู่นานๆนี่ไอ้เหี้ย
เฮ้ยไอ้เชี่ยเราต้องเอาเสมอไปเรื่อยเนี่ย ให้มันอยู่นานๆอะ แล้วก็
เออเออ
แต่กูอยากให้มันโดนแบนสักคนหนึ่ง
เหี้ย คือมันทำยาก คือให้มันโดนแมนคนหนึ่งแล้วอีกคนหนึ่งเราก็ไม่ต้องเตะให้มันรอเพื่อน
เชี่ยไอ้ดำอีอ้วนอีดำอีอ้วน
เฮ้ยมันยิงกู
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรวะอะไรวะอะไรวะ
เอาอีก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 
Stupid
โง่ว่ะซิวปิดล่ะ
มันยิงกูจะตายแล้วมันยิงกูเยอะมากเลย
เฮ้ยไปไป
เฮ้ยไฟไฟไฟเหี้ย
ไม่ไปขวางมันอ่ะ
ว่าอยากจะยิงก็ยิงไม่ได้อันนี้ก็ไม่เอา
ไม่ได้
สภาพเมาส์แพดเลเซอร์เมาส์เลเซอร์คีย์บอร์ดเลเซอร์
บอกแล้วว่ามาด้วยกันเนี่ย
ปุ่มยางก็เปล่าคีย์บอร์ดปุ่มยางว่า
ขนาด10 คูณ 10แล้วเนี่ยไอ้เหี้ย ลางไปติดหนึ่งกันดีไง1,600ไงถึงจะสวัสดิ์
ที่กูไม่อยากคุยกับไอ้พวกใช้เลเซอร์ว่ะ กูใช้เลเซอร์ตั้งแต่กูอยู่ม.1 อ่ะไอ้เหี้ยเนี่ยคีย์บอร์ดตัว 6,000 อ่ะ
โอ้โห
มึงไม่แค่คีย์บอร์ดตัว 2,000 ปุ่มยางทำคุยนะไอ้เหี้ย
มึงเชื่อป่ะไอ้เหี้ย
เป็นตัวเด่นแรงเกิน
จนว่ะไอ้เหี้ยพวกใช้
นี่ก็น่าจะยัง
แต่กู
เลเซอร์อย่างนี้ไม่มีแต่
ไม่มา
ชอบนะ
พวกจนน่ะไอ้เหี้ยใครเขียวอ่ะ
ชอบชอบชอบเลิกกับมัน
แต่กูชอบนะเนี่ย
เออไอ้ร้าน
ชอบกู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 ชอบ
เกมแถวบ้านกูไอ้สัส
เลิกกับมันนานๆนี่เลิกกับมันนาน
กูไม่ได้เจอคนไทยอย่างนี้มานานแล้ว
สภาพมึงไม่โคตรลาบเลยว่ะไอ้คน
กูชอบแบบนี้ว่ะ
ReFlexTion พ่อมึงยังเขียนภาษาลาวอยู่เลยอ่ะ อยากจะเลื้อนแต่เลื้อนไม่เป็นมันคนละเกรดวะน้อง เลื้อนมึงต้องเอาให้สุดดิวะ
เดี๋ยวมึงเจอ
เดี๋ยว
ไม่ฟ้าหน้า
อยู่แล้ว
โดน
31ปะเนี่ยแต่พี่ไม่คุยกับพวกเล่นสี่คิงนะพี่คุยแต่กับพวกเล่นบอสเล่นแฟมอะครับ
มึงสุดไม่สุด สุดอยู่แล้วสุดอยู่แล้วไม่ต้องห่วงเดี๋ยวมึงเจอกูสุดอยู่แล้วไม่ต้องห่วง
ก็เล่นอยู่เป็นอยู่
ๆสวัสดีครับไลฟ์สดไลฟ์สดเร็วไลฟ์สด
ไม่คุยเยอะหรอกเป็นคดี
มึงเจอสุดอยู่แล้ว
มึงเจอสุดอยู่แล้วไม่ต้องห่วง มึงไม่ได้มีทางมาควบคุมพวกกูได้หรอก
พี่อยากให้มีไอ้ก๊อตอีกคนวะ
โอ้ยยังก็เปิดไฟด่าแน่มึงเชื่อกูดิ
เสียอาการน่ะเขาเรียกด่าเสียอาการด่าอายอะทำตัวไม่ถูกอ่ะเหี้ย
ที่ให้ก๊อตมาสนุกอะ เสียงแม่งก็เหมือนไอ้ก๊อตเลยไอ้เหี้ยเขียวเนี่ย
ไม่เหมือนนะ ก็มัน
คือเหมือนอะ
เสียงมันดูเอ๋อว่ะ
เสียอาการอ่ะ
คือก๊อตเสียงมันดูมีแม่เป็นพยาบาล
เป็นอย่างนี้แหละ ไม่ได้เขินไม่ได้เหี้ยหรอกไอ้ควาย
จริง
เฮ้ยบอมมาดิ
ซาวแพดด้วย
เออไม่พี่จะเปิดซาวเลยครับ หูฟังเลเซอร์ของไอ้ม่วงมันรับเสียงพี่ไม่ไหวหรอกไอ้เหี้ยหูฟังกากๆเดี๋ยวพังสงสารนะพี่
เออมาด้วยกันเนี่ยมึงดูมันเรียกพี่เห็นนะ
หูฟังตัวไม่กี่ร้อยไม่กี่พันพี่
ใช่
เห็นไหมมันหลุดแล้วไอ้เหี้ย
อย่าเลย หูฟังกระจอกเลเซอร์มันไม่ไหวหรอก
แดกระเบิดกันเลยไอ้เหี้ยเนี่ย เราชอบมันเลยคนปากแซ่บ
เอ้ยมึงยังตั้งชื่อเมียมึงอยู่ในอยู่ปะเนี่ยบอล
ไม่ต่างหรอมั้ง
เออดีละมึงจำแต่ก่อนเลยวะ
อ๋อไม่มีอ๋อใช่ใช่
สงสัยพวกไมโครโฟน
แต่ก่อนแม่งโคตรเฮี้ยเลย
HyperX มันไม่มีปากพูดอ่ะมีแต่พวกไมเย
เอ้ยนี่ไม่มีเฮียอะไรละ
กูก็ใช้ครับกูก็ใช้เอ้ยเป็นควยอะไร
ติที่บ่นอยู่คนเดียวเนี่ยตอนเนี้ย
บอลกูรู้ละมึงลอง ส่งทิ้งลิงก์เฟซบุ๊กไว้ให้อ่ะแล้วก็ส่งเป็นเฟซไอ้บอยอ่ะ
คือถามว่า HyperX มันราคาถูกจนพูดไม่เป็นแน่
อ๋อ
ให้เยติไมเยติพูดอยู่
ที่เฟรดบอยให้เหรอ
เฮ้ยผม
คนเดียวอ่ะ
เดี๋ยวทิ้งไว้ใน
ก็ใช้เฮ้ย
โทษครับพี่ฟ้าโทษครับ
โปรไฟล์ตัวเองอ่ะ เวลามีคนมาหาก็ให้มา add ไป เหมือนที่มีคนเคยไปท้าต่อยไอ้ตีอ่ะ
เอออันนั้นปั่นจริงไอ้เหี้ยอันนั้นปั่นจริงเหี้ยไม่มีใครต่อยไอ้เหี้ยตีอ่ะ
เพื่อท้าต่อยไอตีเลยเหรอ
เอ้ย
เพราะไอ้เหี้ยก๊อตมันไปเกรียนแล้วมันก็ส่งโปรไฟล์ไอ้ตีให้
อ๋อ ไม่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  เอ็ม
เออเออ
เอ้ยลูกพี่ปอนลูกพี่ปอนครับ
คุยอะไร
ไม่ว่างไม่ว่างตอนนี้ลูกพี่ปอนเขาเกม
ไม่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 ลูกพี่ปอน
ไม่ว่างไม่ว่างออกไปก่อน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 
ลูกพี่ปอนสร้างบ้านหรือยัง ไปทำหาบ้าน
คืออยู่กับไอเบอร์อะ
เอ้าสรุปมึงไปอยู่กับไอ้เบอร์แล้วเหรอ
คือก็ยังไม่เห็นจะมีใครเล่นอ่ะ
กดคนละครึ่งหรือเปล่าเนี่ยคนม่วงนะกดคนละครึ่งนั่น
เอ้าก็เนี่ยมาเนี่ย
เขาไม่น่ากดคนละครึ่งครับแต่แม่เขาอาจจะขอร้องให้
คือกองจะมา
เอ้ยคือมึงไปอยู่ตีเดียวกับไอ้เบอร์แล้วเหรอ
สมัครครับ ของฟรีก็ไม่มีใครเอาได้ไง
อย่างก็พวกมึงยังไม่เล่นกันอ่ะกูก็ไปอยู่ก่อนอะ
แม่บอกเอ้ยไม่ใช้ไม่เป็นไรลูกเอามาให้พ่อให้แม่ใช้ก็ได้คนละครึ่งแบบ
ตะ ก็คือไปอยู่ตีกับไอ้เบอร์แล้วเหรอ
กูตอนเนี้ยใช่
ชนะ
ตอนนี้มันเป็น
ว่า
เปิดเผยเอาเราเที่ยว
กูโยนหัวที่มึงอะ
เองด้วยไหนเหี้ยนี่เราพ่อแม่
ด้วยกันด้วยนะไอ้เหี้ยเนี่ย
นี่แล้วมันอยู่แล้วมึงอยู่แถวไหน
เสือกเหรอไอ้พวก
ไอ้โบเปิดเผยเอาเราเที่ยว
นะแต่เท่าไหร่นะ แล้วรถอ่ะ
แค่สอง
ด้วยกัน
รถ
ด้านล่าง
ด้วยเนี่ยไปเที่ยวพ่อแม่ไปเที่ยว
มึงเอาไปแล้วเหรอ
อะไรนะ
เอารถไปแล้วเหรอ
เหมือนใคร
ม
เออ
วะพ่อแม่ไปเที่ยวเหมือนใครวะ
33 สวัสดิการแห่งรัฐอะ
มา
พ่อแม่ไปเที่ยวเหมือนใครวะสละ
มึงเลี้ยงกลางป่า
ใช่ปะเนี่ยม 33อะ
บอลหรือเปล่า สละบอลหรือเปล่าไอ้พวกสละบอล
มันพูดอะไรวะนะ
ไม่รู้มึงอะมาคุยกันสองคน
ไม่มีใคร
คือเมื่อกี้กูคุยกับไอ้เจมันพูดเคี้ยอะไรอยู่วะพ่อแม่ไปเที่ยวเคี้ยอะไรวะ
ไม่รู้ แดกระเบิดกันเลยไอ้เหี้ยเนี่ย
อ่ะพูดมันพูดถึงพ่อไอ้บูม
แม่มึงไอ้เอ็มเหี้ยกะลี
ไอ้เหี้ยต้องตีตื้นต้องตีตื้น
ตีตื้นเฮีย
คือเอาให้มันอยู่กับเรานานที่สุด
จะตีตื้นทำไมเฮ้ย
มันอยู่ไม่ได้อะ นี่คือกูชอบอ่ะ
มันคงคิดว่าไอ้เหี้ยมาปั่นพวกเรา
มึงชอบเหรอ
หาเธออยากคุยก็โทรมานะ
โยนให้แพ้แต่ที่ไหนได้
ReFlexTion
เฮ้ยมันพูดอะไรเกี่ยวกับไอ้บอลปะ
เล่นเวลานี้กูรู้เลยไม่มีเมียไอ้เหี้ยนี่โสดไม่มีใครเอาชัวร์
<laughs> แม่มึงอะบอกเลย
เอ๊ะมา บอล
มีเมียไม่มีคุยอ่ะ
ยอมเหรอ ไปไปเอาชื่อเมียขึ้นเลย ไอ้บูมบอกวันนี้กูมีเมียแต่กูไม่มีพ่อ
มึงเป็นเหี้ยอะไรเอ็มไอ้เหี้ย
เลฟกดปุ่มซ้ายเหรอเลฟอ่ะ เยสกดปุ่มถอยหลังอะครับถึงแบ็คอะ
มึงว่ามันหลอนป่าวะ
ไอ้เหี้ย ชอบชอบ ชอบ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 
มีปุ่ม buy ป่ะกดซื้ออาวุธนี่ขึ้นว่า
มึงบอกไอ้เฮียโม
buy ได้ไหมอะกดซื้อ
มึงบอกไอ้เฮียโมรีบเข้าทีละตาหน้ารีบกดเผื่อเจอมันอีก
AK นี่ขึ้นว่าเลือก AK ซื้อได้เปล่า สงสัยทำไม่ได้หรอกเพราะปัญญาได้แต่ก๊อปเขามาทำอะ
ฝั่งนู้นเอาแม่งเลย
ถ้ามึงเจอมันอยู่ฝั่ง
มันเปลี่ยนชื่อโปรไฟล์เป็นมึงแล้วมั้ง ReFlexTion
อะไรนะใช่น่าเป็นกูอะ
เปลี่ยนชื่อเป็นของมึงแล้ว
คำมันคมอ่ะแพนปลูกพืชเหรอปลูกพืชเหรอ
เอ้ยบอลมันเหยียบหัวมันดิ
คำมึงก็คมดีอ่ะ
แต่ว่าเหมือนโปรไฟล์กูไม่ได้เป็นตัวเลขนะ โปรไฟล์ใครไว้อะ
อามี่เหรอ
โปรไฟล์ไม่ใช่อามี โปรไฟล์ใครไว้สัตว์
มึงเข้าไปดูดิ
กูไม่คุยกับพวก 7Q มาฟักเกอร์
<laughs> เป็นนี่อะไรวะ
มันคุยอยู่คนเดียวอะ
อยากปลูกพืชปลูกถั่วปลูกข้าวอ่ะแบบว่าข้าว30เลี้ยงปลา40 ได้
พูดอะไรของมันวะ
อะไรอะ
50อ่ะเศรษฐกิจพอเพียงอ่ะ
ไอ้เศรษฐกิจพอเพียงไอ้เศรษฐกิจพอเพียงเฉย
พอมึงสอนมาให้ปลูกพืชอ่ะ ขาดทุนเคืมไรเหรอ
ไอ้เนี่ยมันหลอนว่ะมันหลอนยาแล้วมันเล่นเกมหัวไอ้เหี้ย
มันพูดอยู่คนเดียวอะ
เชี่ยเราคุยกับไอ้ก๊อตว่ะ
มันคือแก๊งไอ้เหี้ยเตยปะเนี่ย
เฮ้ยบอลเชื่อกูทำแบบที่กูบอก
ทำอะไรวะ
อยากโดนแบบอัดคลิปลงกลุ่มของจินนงจินนี่อะไรอย่างเงี้ย
มึง มึงทิ้งโปรไฟล์ทิ้งโปรไฟล์บอยไว้ใน stream มึงอะ
พอได้ไหม CS:GO Thailand Marketplace อะ
แล้วมันก็ add มาเองแหละ
และไอ้บอยก็งง
CS:GO Thailand Community Toxic Thailand อะ
ไม่รู้แต่ไอ้ตีอย่างฮา
ท้าต่อย
ท้าต่อยเฉย
เหี้ยกูทัก เอาไปหาเหี้ยตีแล้วเหี้ยตีบอกผมไม่ได้
CS:GO Community Toxic Thailand
เล่นเคาน์เตอร์มานานแล้วอะ
ไอ้เหี้ยแล้วไอ้เหี้ยตีบอก
แก๊งแบบไม่มีใครสมาชิกอะ
มึงก็มาดิไอ้เหี้ยโคตรฮา
หัวหน้าแอดมิน toxic อะไรวะ
อยู่อยู่ก็มีชู้ชกอ่ะ
แต่ส่วนมากคน toxic
อยู่ดีก็มีคนทักมา
เล่นหรอกเฮียมันกระจอก โดนด่าเสียหมด
ไม่ชอบอะไรที่ไม่อยู่
กูชอบกัน สนุกว่ะ เอ้ยอย่าไปยิงมันอย่าไปยิงมัน
อีสานจริง
ไม่อีสานหรอกมันดูแข่งเยอะไอ้เหี้ยสภาพยิงอยู่3ดูงานแข่งมาเยอะอยากเป็นเช้าอยากเป็นเคนนี่แหมได้แต่ดูอ่ะดูอย่างเดียวนะไม่เคยบงเคยเบ็ดอ่ะไม่เคยกล้าลงตังอ่ะพอตังมันไม่มีใช้ไงอย่างไอ้ม่วงเนี่ยกูรู้เลยมึงอ่ะได้แต่ดูเกาะกระแส
เหี้ยอะไรวะ
เขาเป็นอะไรวะเขา
ทำทรงเป็นแอคดูคงดู
หลอนยาวอ่ะบางที
ชอบชอบชอบเอาอีกเอาอีก
แข่งไอ้เหี้ย bet สักครั้ง bet สัก10 บาท20 บาทไม่มีปัญญาแข่งเลย
เอาอีกเอาอีกเอาอีก
คุย
เฮ้ยอย่าเพิ่งรีบจบอย่าเพิ่งรีบจบไอ้บอลสิบเอ็ดดิ
มันยิงโคตรโง่เลยเหี้ย
โอ้ยตายสักทีเฮ้ย
โดนมีดแน่มึง <laughs> ไว้โง่ๆไอ้เหี้ยโดนโจรหลอกไอ้เหี้ย <laughs> วิมด่าก็ได้เหี้ย
เอาปากดีเฉยปากดีเฉย
เซเว่นคิวเนี่ยมึงรักเจ้าสัวเนี่ยซีพิงซีพงซีพีอ่ะเจริญโคกโคกพันอ่ะ
เหี้ยอะไร
มึง
อะไรของ
ของมัน
ใน EP 7 อ่ะ
มันวะ
เฮ้ย
16 สภาพ
ไอ้เหี้ยชอบอ่ะ
ไอ้เหี้ย
add เพื่อนนี้ add เพื่อน add เพื่อน
มันเริ่มสงสัยแล้วไอ้เหี้ยมันหลอนเว้ยเลยวะ
ไอ้เหี้ย add เพื่อนไปดิไอ้เหี้ย
เป็นอะไรวะ
กูก็อยากรู้เหมือนมึงกันแหละไอ้เหี้ย แม่งโง่โคตรไปหยาบโคตรควายเลยไอ้เหี้ย ดีเข้าแล้วตัวนึง เฮ้ยเฮ้ยเอาวะเอาวะเอาวะ
เฮ้ยมันยิงไปแล้ว มันน่าจะคุย Discord กันเว้ยแน่นอน
เอาอีก
แต่ว่ามันเปิดคุยมันเปิดไมค์คุยกันเฮียแล้ว
ไม่ต้องเล่นดอกไม่มีประโยชน์ปากยังไม่พูดเลยไมโอเกอร์เอ้ยไม่อะไรนะเจ้าจีไม่ใช่ไมโอเกอร์ยี่ห้ออะไรนะ ไฮเปอร์เอ็กซ์สภาพ
ไฮเปอร์ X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  แล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
เขาเป็นเหี้ยอะไรวะ
รถติ๊กติ๊กติ๊ก
อะไร
กูก็อยากรู้เหมือนมึงอะไร
ไอ้บุ้งเกเอดีมันเจ็บละ
ไม่อะ สองตัวเหี้ยนี่ฆ่าได้อยู่แล้วถ้าฆ่าไม่ได้ก็โง่เกิน
มันไม่ฆ่าหรอกมันไม่ฆ่าให้มึงหรอก
กูก็ว่ากันนะ
ก็ไม่เป็นไรก็ดี
ไม่เป็นไรเราก็ไม่ฆ่าเหมือนกัน
ไม่ซีเรียสอยู่แล้ว
ไอ้ที่นี่หมุนแล้วไอ้ฟ้าหมุนแล้วไอ้ฟ้าหมุนแล้ว
มันหมุนได้แค่นั้นแหละ
บูมขึ้นไอ้มีดดิขึ้นไอ้มีดไอ้บูมขึ้นไอ้มีดเร็ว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 
คนโง่เลย
ง่ายว่ะ
เฮ้ยเอาปากดีเฉย
ไม่แปลกใจแล้วว่าทำไมมันโดนปิดไมค์
อืมก็ได้ไง
อืม
สกิลไหน
ไม่เป็นไรครับอัดคลิปไปเลยครับผม stream อยู่ไม่เป็นไร
อยากโดนเหมือนกันเลยไอ้เฮียแต่กูไม่อยากคุยกับพวกทำทรงแอคสเปคคอม2080ใน stream ได้แค่นีโม่อ่ะไอ้เฮียกูไม่คุยว่ะ
อะไรวะมันหลอนอะไรวะ
ไอ้เหี้ยสภาพเรือจัดอยากเป็นตีมเมอร์แหม ขอพ่อขอแม่ซื้อคอมมาอย่างแรงสภาพคนดูหนึ่ง บ่อนด้วยมั้งเหมือนเผลอดูตัวเองไงเหี้ย
ชอบอ่ะกูชอบไว้บูม
คือโคตรชอบเลยว่ะนานๆทีจะเจออย่างนี้นะเว้ย
มันหลอนมาไอ้เหี้ยกูบอกเลยไอ้เหี้ย
ชอบชอบจริงไอ้เหี้ย add เพื่อนนี้
เหี้ยนานๆทีจะเจอคนเหรออ้าวเหี้ย
ปักปักเลยเว้ยปักปักอะ
กระตุกจิตกระชากใจสักคำไหมอ่ะ
ไอ้เหี้ย add เพื่อนไปดิ
ไอ้มึงอยากปากกามาดวงกับกูเหรอ
ปักปักหรือเปล่าไม่เป็นไรผมไลฟ์สดอยู่ครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับชิวๆชิวๆเนาะชิว
เฮ้ยโหเสือกเกิน
ชิลชิล
เนาะ
easy
ไลฟ์สด vs record นะไหนมันจะ real time กว่ากันนะ
ที่เรามีแฟชั่นมึงทำได้ไงอ่ะ
ได้หาได้เรืออยู่อะ
ยังใช้ macro สับหมดเลยสภาพพีทมึงยังใช้ macro อีกเนาะ
มาโคจริงใช้สแนป 2ป่ะไม่คุยนะพวกพี่ใช้
ชอบมันวะ
โอ้
สแนป
มา
เสียว
1
แล้วมาแล้วมาแล้ว
พวกพี่มันสแนป1ตั้งแต่รุ่นไหนอะน้องทำไมเพิ่งมาใช้อะครับ
ตอนมันจะโดนตะโขบแบบกูก็ละ
บารมีพ่อแม่การ์ดจออ่ะ คอมบารมีพ่อแม่ ปกติเขาจะมีแต่วัยรุ่นทั้งตัวกำลังสร้างมองข้ามไม่ก่อนรถกระบะควันดำ
ยิงศพมึงยังยิงศพไม่โดนเลยมึงยังยิงเลยพื้นอยู่เร็ว
ไอ้เฮียนี่ดันไม่เลื้อนดันซื้อคอมมาขอ
ไม่
พ่อแม่ซื้อคอม
เอาจริงว่าใครเลื้อนไอสัตว์เนี่ยเขาเลื้อน
ทำมาเป็นสร้างตัวเลยสร้างตัวในเกม
มึงว่ากูพูดอะไรไปเยอะป่าว
โอ้ ย
เขาไม่หยุดพูด
วะ
กำลังสร้างก็เลยต้องมองข้ามกันไปก่อน
เลยแล้วเขาพูดคุยอะไรก็ไม่รู้ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยชอบอ่ะชอบ
บอกเงี้ย บอกพ่อแม่เงี้ยกำลังสร้างครับพ่อคนดูคนเดียว
อะไรของมันวะไอ้เหี้ย
พีเอสบินเขา stream มา10 ปีคนดูถึงขนาดนี้ครับเมื่อก่อนเขาดูคนเดียว แต่สภาพมึงปากว่ามีพูดคนคงไปดูมึงไงซะ
ใครพูดวะ
ReFlexTion ยังทำเดินทำเสี่ยว
เออกูอยากรู้เหมือนมึงนั่นแหละไอ้เหี้ย
ดูทรงอายุน่าจะถึงไม่ถึง20ไอ้กระจอก
มันเหนื่อยแล้ววะถามมาดิ เฮ้ยก่อนอย่าไปคุยมันอย่าไปคุยมันเก็บเอ็ดเก็บเอ็ดเก็บเอ็ดบอล
อ้าวเหี้ยอะไรวะ
เวลาจริงๆให้ตายครับเวลาจริงๆให้ตายเด้อ
ไอ้เหี้ย แต่ว่าไม่เอาไม่เอาไม่เอาโอ้
เดี๋ยวรู้ไอ้เหี้ยนี่ไม่ได้ยิง
เวลาจริงๆให้ตาย
เฮ้ยพอมากู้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 แล้วมันจะอยู่มันยิงหัวมึง
ไม่ต้องกู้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 
เฮ้ยกูปล่อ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 ย
กูไว้
มึงหิวพอยหิวสกอร์ขนาดนั้นแน่
ไอ้เหี้ยมันไม่ยอมยิงมึงอ่ะ
จะเป็น top frag ไหม โอ้เย่
อีศูนย์แล้วอ่ะอีศูนย์แล้ว
เย่ ยิงอยู่11สภาพ24 point อ่ะเหี้ยตายตั้ง17ไม่ได้เก่งไม่ได้เท่ไม่ได้หล่อ
มันพูดเหมือนมันฆ่ามากกว่ากูเยอะมากอะ
ตายเท่ากันได้เหี้ย
เออ
ไม่โชว์ดิบอลโชว์ดิ
กูชอบแม่งหลอนดีว่ะ
เออกูชอบอ่ะ
มันคุยกับไอ้เหี้ยเต้ยเลย
มันบอกว่ากูเลือนอะกูพูดอะไรอะ <laughs> กูพูดว่า
ไม่มีใครพูดอะไรเลยมึง
มันโง่
กูพูดว่าแผนอะ
พูดอยู่คนเดียวอ่ะ
แผนปลูกต้นไม้อะนะ
มันโง่เลย
แล้วมันพูดไม่หยุดเลยอะ
เหมือนเขาเติมมาเมายาเหี้ยๆเลย
โคตรชอบเลยเนี่ย
เออกูไม่ได้เจอคนไทยเหี้ยๆอย่างนี้มานานแล้วไอ้สัส
ชอบอ่ะ
แต่ว่ามึงอาจจะต้องฆ่ามันถ้ามึงยังอยากเล่นกับมันอยู่อะ
ใช่ กูว่าฆ่ามัน
แต่กูเริ่มรำคาญมาแล้วไม่ใช่เหรอพูดไม่หยุดเลยเหี้ย พูดไม่หยุดเลยอ่ะโคตรรำคาญ
ไอ้เฮียเราจะอดเล่นกับมันแล้ว
เฮ้ยมึงก็แอบเพื่อนไปดิยากเหี้ยเลยวะ
ชอบอ่ะแม่งปากดีดิ
ก็เพื่อนไม่รักเพื่อนอ่ะ
เฮ้ยปาไฟให้มันเหยียบดิ
คือเหี้ยอะไรวะมันนึกคำเหี้ยอะไรได้มันก็พูดเหรอ
เย่มึงเลย
โคตรหลอนเลย
อยู่ๆก็พูดมาก็เพื่อนไม่รักเพื่อนเหรอ
เก็บดิ
โอ้กูเลยอยากชอบเลยจะมาปั่นพวกกูอ่ะไอ้เหี้ยโทษทีอ่ะพวกกูฝึกมาแข็งพอแล้วว่ะ
คือมึงทำอะไรกูไม่ได้แล้วแหละ
พี่เรียกเรานะพี่
ถ้าเป็น EMA สมัยก่อนก็เอาไปอย่าง
โอ้ยหนักกว่านี้อีกยังไม่สมัยก่อนอะ
เปิดไม่ด่าแล้วตอนเนี้ยอันนี้ พวกพี่แข็งพวกพี่แข็งแล้วน้องโทษ อะไรของมัน
อะไร
เย้
เอ๊ะกอดอกแล้วปากจุกแล้ว
ได้ลงได้ช็อต TikTok หน่อยแล้วว่าอย่างน้อยช็อต TikTok ช็อตหนึ่ง ตอนท้ายจะกล้าเปิดไมค์คุยหรือเปล่าหรือมันจะหนี
อยู่แล้ว
อะไรอ่ะอะไรอ่ะ
โอ้
โอ้ตอนไม่กล้าพูดกู
ไอ้ที่มันเหมือนไอ้ก๊อตเลยอะ
เฮ้ยมึง
ขอดูแรงหน่อยนะบอกเคยแรงเอเคหรอ
เอาเยี่ยโม่มาดิเผื่อเจอกดแล้วเจอมันฝั่งนู้นไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยโม่มันอยู่ไหนก็ไม่รู้เฮ้ยนี่มัน on แล้วมัน on แล้ว
เร็วดิเร็วดิเผื่อเจอมันฝั่งนู้นไอ้เหี้ย
เดี๋ยวมัน on แล้วมัน on แล้ว ไอ้ที่โม่มันชื่ออะไรมันยังไม่เข้ามา
จะขยี้แม่งให้ยับเลยไอ้เหี้ย
มันเข้ามายังวะมันยังไม่เข้าอีก
เออ
สภาพ
รีเรียวเพื่อนเรามาเร็ว